สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม srpg4 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะผมก็ได้ทำการคราฟขวานมาแล้วเนาะจาก part ที่แล้วที่เราได้ทำการฆ่าบอสทะเลทรายไป แล้วก็ทำการคราฟเบ็ดคราฟพลั่วไปนะครับ และผมลองจะทำแผลงๆดูนะ คือว่าผมจะไปตัดไม้ก่อนที่จะคุยกับคนนั้นท่านผู้ชมไม่เออคงไม่โกรธผมหรอกมั้งนะผมแค่กดไปสักนิดนึง เออเผื่อว่าผมจะได้ไม่ต้องโดนแบบว่าเบื้องหลังเหมือน srpg สอง อีก ผมยังไม่ได้ลองเลยเนี่ยว่าถ้าผมยังยังไม่รู้เออถ้าผมแบบว่ายังไม่เสร็จว้าวขุด ขุด นี่เนี่ยตัด อ๋อ คือเราจะไม่ ไม่ได้ เออ คือเราจะไม่รู้วิธีคราฟเหมือนกันเนาะ โอเค นอนก่อน โอเค มาคุยกับคนนี้ดีกว่า โอ้ คุณได้ขวานมาสิแล้วสินะ ยังต้องการไม้กระดานอยู่เหรออยู่ไหม ต้องการครับ เออ ผมต้องการซุงไม้สนสิบห้าท่อน เหรียญทองห้าสิบเหรียญ และก็สตูปลาอร่อยอร่อย เป็นค่าตอบแทน ประตูปลาแสนอร่อย เงินห้าสิบเหรียญ แพงไปไหมอะพี่ เออ แล้วก็ท่อนซุงสิบห้าอัน เดี๋ยวผมไปตัดให้อืม อู้พวกนี้ก็ไม่ได้ฆ่ายากอย่างที่คิดนี่นะ สอง สาม สี่ ห้า หก หีบที่ลาน นี่จะไม่หีบลานนี้ใช่ไหม รอสปาวใช่ไหมเนี่ย โอเค หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวผมเก็บวัตถุดิบ ไปคราฟกันก่อน ชึบ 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 มาเก็บน้ำกันหน่อยดีกว่า เก็บน้ำหน่อยครับ ฟาร์มน้ำ อ้าว เอาเคี้ยวมาแล้ว อ้าว เคี้ยวหมด ชิบเป่งแล้วไง แล้วกูจะไปยังไงแล้ว อ๋อมีสองอัน โอเค ไม่รู้อันหนึ่งมาได้อย่างไร เอ้ยผมมาผิดทาง ได้แผนที่ของจังหวัดมา แผนที่คุณสมบัติบอกว่าตรงนี้ ส่วนออกมาแบบนี้เหรอ ไปข้างบนไม่ได้ ไปข้างล่างได้ไหมเอาตรงนี้เปิดได้ไหม ตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ตรงนี้เปิดตรงนี้ต้องใช้กุญแจ กุญแจ ตรงนี้เป็นบึงธรรมดาไม่สามารถทำอะไรได้ กินสีดำให้หมดก่อน งำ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  เหมือนมันจะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร โอเคเหมือนมันจะไม่มีอะไรจริงๆแหละ อืม โอเค ต้องตื่นตอนตีสี่นะเพราะว่า เกมมันจะได้ไปนานขึ้นเกมเออเราจะได้เล่นเกมนานขึ้นนะ แต่อย่าตื่นตอนตีสี่แบบของจริงนะ ถือว่าเรามีเวลาทำใน ตอนตื่นเยอะก็จริงนะแต่ว่า ในชีวิตจริงอ่ะที่จริงตอนตีสี่มันมืดอยู่อีกนะ เช้ามืดนะเออตอนตีสี่กับตีห้าเนี่ยเป็นเช้ามืด นะ อย่าตื่นเถอะ มันไม่ดีสุขภาพ แต่ในเกมเราตื่นได้ไงเพราะว่าตอนเช้ามันจะได้นานไงตื่นตอนตีหกมันจะสั้นเกิน มามา จะได้กระดานครับ ขอบคุณนะ นี่ไม้กระดานของคุณเอาไปใช้ ให้เป็นประโยชน์ละ เอาไม้กระดานให้ ผมเอาไม้กระดานให้คุณเพิ่มได้นะ แต่คุณจะ ต้องเอา ทองแดงเหลวมาให้ผมสองหน่วย รวมถึงซุงไม้สนอีกสิบท่อน อือหือ เราจะต้องใช้ไม้กระดานได้อีกเพิ่มแน่นอนฮะ เอิ่มอ้าว ใช้ได้แค่อันเดียว What the fuck? Oh my god คุณทำแบบนี้กับผมได้อย่างไร ตูผมเลยนั่นน่ะ ผมคิดว่าได้ไม้กระดานมาสามอันตกลงทำได้แค่อันเดียว ชิดดิสแฟต เพิ่งเห็นนะว่าไอตัวเห็ดนี่เดินน่ารักมากเลย มาแล้วได้ไม้กระดานมาแล้ว ภารกิจบอกล่าสำรวจคฤหาสน์ หีบที่ลาน เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน มันเป็นยังไง เนี่ยตรงนี้พุ่มตรงนั้น พุ่มยำตรงนั้น มีทรายอยู่ด้วย เดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันไป มาแล้วครับ ตอนที่สามสำรวจคฤหาสน์ สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรผมช่วยไหมครับ วันนี้ผมจะเซนวัชมา สวัสดีครับ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ สู้ไปหมดฆ่าไปหมด ไม่ไม่ต้องให้มันเหลือ ไม่ต้องให้มันอยู่กัน quest นักก่อสร้างอีกแล้ว เอาศิลปะเอาศิลาเอาศิลปะวัตถุของเราคืนมา ใช่ เอาศิลปะวัตถุของเราคืนมา มา แล้วมึงไม่รีบหยิบล่ะ หยิบสิ มึงจะดูอะไร อืม เฮ้ยเดี๋ยว คิดว่าจะได้มันคืนไปง่ายๆขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ขอโทษนะที่ฉันเป็นเออฉันต้องขโมย ศิลปะวัตถุของคุณมา แต่ผมจำเป็นต้องให้คุณมาที่นี่ ผมต้องการความช่วยเหลือของคุณ และ ศิลปะ ศิลปวัตถุของคุณ ก็เป็นกุญแจสำหรับเอ่อกุญแจสำคัญสำหรับเรื่องนี้ สถานที่แห่งนี้เคยประสบกับ โศกนาฏกรรมมาก่อน คุณเอ่อคุณอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมถ้าคุณสำรวจดูภายในคฤหาสน์ หน้าแต่หน้าที่ของคุณในตอนนี้ก็คือคุณจะเอ่อคุณจะต้องไปตามหาวัตถุโบราณวิเศษที่อยู่ใน ป่าทางทิศตะวันตก อย่าให้อย่างไรก็ตาม การที่จะ ไปตามหามันได้นั้น คุณจะต้องเข้าไปสำรวจวิหารในป่าเสียก่อน อะไรวะเนี่ย นี่เป็นกุญแจดอกหนึ่ง มันเอ่อมันจะสามารถปลดล็อกวิหารได้ แห่งเอ่อวิหารได้แห่งหนึ่ง แห่งเดียวเนี่ยนะ นำนำอัญมณีหยาบที่คุณเจอในวิหารมาให้กับฉัน ถ้าเจอสมบัติอื่นๆ คุณเก็บไว้ให้ใช้เองได้เลย เดาว่าเราคงต้อง ทำตามที่เขาบอก ถ้าเราอยากจะรู้ว่าอะไรจะเกิด เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ และเอาศิลปะวัตถุนั้นคืนมา ได้อัญมณีหยาบที่อยู่ในวิหารแล้วกลับมาหาฉัน ช่วยผี เดี๋ยวเราต้องช่วยผีเนี่ยนะ มันต้องช่วยผี What? What the hell, bro?
เดี๋ยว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 เพื่อน นี่มึงไม่กลัวเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวมึงไม่กลัวอะไรแม้กระทั่งผีนี่มึงยังช่วยผีเนี่ย ฮะเดี๋ยว มึงช่วยผี ถามจริง ถามจริงดิ มึงช่วยผี What? พวกกินอาหารก่อน อ่ะ ตาย โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันนี้คลิปสั้นๆไปก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ไปในส่วนของ บทที่สามเลยนะ โอเค ถ่ายคลิปสั้นๆบ้างเดี๋ยวเพื่อท่านผู้ชมอาจจะดูและเบื่อนะ แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมลองสำรวจที่นี่สักแป๊บนึง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวโอเค หนึ่ง โอ้ย โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค อันที่สาม ยังไง เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อันที่สาม ทำไมอันที่สามมันทำไม เปิดอันนี้ได้หรอ เปิดไม่ได้ อ๋อ ต้อง เรียงลำดับ สาม สอง สี่ หนึ่ง นี่ไง สามีของฉันทำงานในห้องแลบอยู่ตลอดเวลา พวกเราไม่ได้เจอกับเขาเลย เขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับการดัดแปลงเครื่องจักรของเขา คิดว่าเขาน่าจะใกล้ทำมันเสร็จแล้ว เหมือนคนที่โทรมาในใบใบอันแรกเนี่ยคือเขาโทรมาหาสามีเขาปะ เออ แล้วเขาเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับในห้องแลบเพื่อที่จะทำใบอะไรไม่รู้ ซึ่งน่าจะเป็นเครื่องจักรที่เรากำลังเก็บอยู่เนี่ย อืม เขาใกล้กำลังทำเสร็จแล้ว แล้วมันก็พังเละ ไม่ไม่เป็นไม่เข้าท่าเลย เออ กุญแจห้องครัว โอเค เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เฮ้ย เราไปสำรวจห้องครัวดูซิว่ามีอะไรให้เราอ่านบ้าง เดี๋ยวเราปิดคลิปเลย นี่ไงตัวนี่คือห้องครัว ที่มีแต่หนูเต็มไปหมดเลยและหนูโคตรแข็งแรง หนูแข็งแรงกว่าคนได้ยังไงวะเนี่ย โอเค ก็เลยสำรวจห้องครัวไปกระจุดเดียว โอเค